โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้เราจะพาเพื่อนมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแนวทางในการแก้ทางฮีโร่ offlane ใน meta นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับควรแก้ยังไง เวลาเจอตัวนี้เนี่ยควรเลือกตัวไหนมาแก้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเขาแก้ทางกันด้วยยังไงบ้างครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้นกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูที่ตารางใหม่นะครับดอยขอเรียกว่าตารางความได้เปรียบเสียเปรียบเนาะอ่ะตารางนี้ดูยังไงนะครับก็คือมันจะมีเลขตั้งแต่สามถึงเจ็ดเนาะสามเนี่ยคือเสียเปรียบมากๆนะอย่างอย่างเช่นอ่ากดโอเมนไปสู้ฟอนติโนก็คือเสียเปรียบอะไรอย่างนี้กดยีน่าไปสู้ฟอนติโนก็คือเสียเปรียบอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมติเรากดฟอนติโนไปสู้ยีน่าได้หกแต้มอย่างนี้ก็คือได้เปรียบประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับประมาณนี้หลักการในการดูคือเลขยิ่งน้อยยิ่งเสียเปรียบนะครับเวลาจะเลือกไปสู้นะครับแล้วก็ดอยขอพูดไว้ก่อนนะครับว่าตารางนี้เนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของดอยเท่านั้นจากประสบการณ์ที่ดอยเล่นมาจากที่ดอยเห็นมาอะไรอย่างนี้นะครับเพราะงั้นก็ ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกฮีโร่เวลาไต่ rank หรือเอาไว้ซื้อฮีโร่ก็พอนะไม่ต้องเอามาแบบดราม่ากันเนาะดอยขอแล้วกันนะครับตารางนี้เนี่ยจะสมบูรณ์ได้เนี่ยเราต้องตั้งสมมติฐานว่าทุกคนเนี่ยเล่นฮีโร่ของตัวนั้นๆน่ะได้ช่ำระดับหนึ่งนะก็คือแบบมีความเข้าใจในฮีโร่ของตัวเองที่เล่นเนาะมันก็จะได้เปรียบเสียเปรียบกันประมาณในตารางนี้แหละจากที่ดอยคิดนะครับนะครับไปฟังเรียงตัวกันเลยดีกว่าว่าเป็นไงบ้างขอเริ่มที่ฟอเรนติโนแล้วกันเนาะครับก็สำหรับฟลอเรนติโนเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันเนาะมันจะเป็นฮีโร่ที่อาดอยให้ว่ามันชนะทางทุกตัวในเลนหมดเลยนะชนะหมดเลยนะในบรรดา หก ตัว offlane ที่เป็น meta เนี่ยมันชนะแทบทุกตัวนะเนื่องจากมันเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเก่งมากนะมีความสามารถในการดวลกับ fighter ที่ดีมากๆนะครับมันก็เลยแบบได้เปรียบฮีโร่ทุกตัวเลยวงเล็บนะครับวงเล็บไว้ว่าเก่งนะครับคือคนเล่นสมมติว่าเก่งทั้งคู่เลย ถ้าได้จับฟอร์เรนกับได้จับฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยอ่าฟอร์เรนมันจะได้เปรียบมากกว่านะครับอ่ะแต่ความได้เปรียบมากกว่าเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าชนะเสมอไปเนาะมันก็ยังสูสีกับพวกลิกเตอร์สูสีกับพวกอ่ายีน่าบ้างนะครับคือคำว่าสี่เนี่ยที่ที่คำว่าเสียเปรียบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเสียเปรียบมากนะก็คือเสียเปรียบนิดหน่อยจริงๆนะครับอะไรประมาณนี้นะเพราะงั้นเอ่อฟอร์เรนโนมันเลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยมันเลยโดนแบนบ่อยไงเพราะมันได้เปรียบฮีโร่ใน offlane ค่อนข้างเยอะเนาะนอกจากมันชนะทางฮีโร่ในเลนค่อนข้างเยอะแต่มันแพ้ทางฮีโร่ตัวอื่นๆนอกเลนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะมันแพ้คิกแน็กนะมันไม่ค่อยชอบคิกแน็กมันไม่ชอบแรดนะครับถ้าใครแบบไม่ชอบมันแบบไม่ชอบฟอร์เรนจริงๆกลัวฟอร์เรนเกิดเนี่ยสามารถโยกพวก carry มายืนกดดันฟอร์เรนได้อย่างเช่นโยกพวกไฮอาเตะมาโยกเอเลนดอร์มาเอนดอร์เนี่ยชนะฟอร์เรนมากเลยบางคนเอา offlane มาเป็นเอเลนดอร์มากดฟอร์เรนก็มีนะครับฟอร์เรนยืนยากเหมือนกันนะครับเนี่ยสุดแล้วแต่ก็อยู่ที่ skill play เหมือนเดิมครับ skill play counter everything นะครับคำนี้ใช้ได้เสมอนะนะครับแล้วก็ตัดเลือดก็สามารถแก้ทางฟอร์เรนติโนได้เหมือนกันนะครับหลักๆคร่าวๆเนี่ยฟอร์เรนเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างชนะทางหลายตัวจริงๆนะจากประสบการณ์ที่ดอยเล่นมาคือถ้าเกิดเจอช่ำๆแบบ pro player เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันชนะแทบทุกตัวเลยนะครับมันแก้ยากมากนะครับอ่ะเพราะงั้นก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่น่าแบนที่สุดใน meta นี้นะในในตำแหน่งเนี้ย offlane เนี่ยมีตัวเดียวที่น่าแบนนอกนั้นมันกลางๆครับมันแบบชนะบ้างแพ้บ้างเลือกตัวมาแก้กันได้บ้างอะไรอย่างงี้นะครับครับตัวต่อมาเรามาดูที่ยีน่านะครับยีน่าเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยในตารางเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แพ้ทางอยู่สองตัวนะชัดๆนะครับใน meta คือแพ้ฟอร์เรนนะครับกับโอเมนนะครับอ่าโดยส่วนตัวเนี่ยฟอร์เรนมันจะแพ้ตรงที่มัน อ่าฟอร์เรนถ้ามันลำเก่งๆหน่อยมันจะลำไวมาก ถ้ายีน่าแบบไม่สามารถปิด combo ชุดเดียวได้ หรือไม่สามารถดันได้อย่างเงี้ยมันก็จะแพ้ฟอร์เรนง่ายๆเลยโดนฟอร์เรนลำเรื่อยๆเดี๋ยวก็แพ้นะครับส่วนโอเมนเนี่ยโอเมนมันชนะเอ่อยีน่าในส่วนของที่โอเมนมันแข็งกว่านะครับแล้วก็แบบมันมี skill กัน damage แล้วมันถ้ามันออกรองเท้ากันซีมก็เดินไล่หวดไปเรื่อยๆยีน่ามันก็จะหมด combo ก็โดนหวดเคี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะเสียเปรียบนิดหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าแพ้เสมอนะก็คือถ้าเกิดเล่นช่ำกว่าหรือใช้จังหวะได้ดีกว่าก็มีโอกาสชนะโอเมนกับฟอร์เรนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับฟอร์เรนเนี่ยจำเป็นต้องเกมนำนะครับถ้ายีน่าเกมนำสามารถเอาชนะฟอร์เรนได้นะหรือว่าดักจังหวะสวยๆมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ถ้าสู้ตรงๆยังไงยีน่าก็เสียเปรียบนะครับอ่าเหมือนกันเหมือนกับโอเมนเลยต้องใช้จังหวะที่ดีกว่าเท่านั้นนะครับส่วนสำหรับลิกเตอร์เวเลสคิวกอนเนี่ยก็แล้วแต่จังหวะ skill play เลยนะครับถ้าเกิดเล่นดีกว่าก็ชนะได้ครับเล่นไม่ดีก็แพ้นะครับมันแล้วแต่เลยใน offlane มันเป็นแพ้ชนะกันด้วย skill play ค่อนข้างเยอะนะเพราะงั้นดอยจะไม่ได้ให้คะแนนตัวไหนแบบชนะกันขาดขาดลอยนะมันอยู่ที่ skill play ด้วยอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับฟอร์เรนถึงแม้ว่าจะโกงแต่ถ้าปาดอกไม่โดน skill พลาดมันก็จะแพ้ได้เพราะงั้นมันก็จะวัดกันที่ skill play อีกทีนะความได้เปรียบก็คือความได้เปรียบนะครับ skill play ก็คือเรื่องของ skill play เนาะส่วนนอกจากอ่าฮีโร่ใน meta เนี่ยที่แก้ทางตัวของยีน่าได้ก็จะมีลิโป้อย่างนี้นะครับลิโป้อาจจะพอแก้ตัวอื่นๆได้ด้วยแต่ดอยไม่ได้แปะไว้เนาะเพราะว่าใช้ตัวใน meta แก้ดีกว่านะครับอ่าลิโป้จะมีแบบแก้พวกอ่าคิวก็อดได้นะครับลิกเตอร์จะพอสู้ได้ลิโป้นะอาจจะมีพวกโอเมนเนี่ยพอพอมาเล่นได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใครแบบอาจจะเล่น offlane ไม่คล่อง แต่ต้องเอามาสู้กับยีน่าก็จะมีแนะนำเป็นมอทอสง่ายๆนะครับมอทอสเล่นง่ายมากนะเอามาเจอยีน่านะครับอ่ากดหนึ่งกดสองตีหวดหัวยีน่านะครับเจ็บนะฮะอ่ะอะไรอย่างงี้ยีน่าจะไม่ค่อยชอบเกาะไฟนะอันนี้ดอยเพิ่งได้ความรู้ใหม่มานะเพื่อนๆเขาจะพูดกันตลอดนะว่ายีน่าไม่ค่อยชอบเกาะไฟนะอย่างแรกยีน่ามันชอบออกเกราะเยอะนะครับแล้วก็ ข้อเสียยีน่าเนี่ยคือมันชอบยืนชาร์จนะมันเสียเรียกไงมันเสียเวลายืนชาร์จค่อนข้างนานเราสามารถใช้เกาะไฟเดินเผาไปเรื่อยๆได้นะครับอย่างเช่นเวลาเล่นโอเมนอ่ะจอกเกาะไฟมาเดินเผาก็ได้นะมันลา fight กับยีน่าเนี่ย fight ทีหนึ่งเป็นสิบวินะครับมันนานเนาะมันเผาแรงเหมือนกันนะครับลิกเตอร์เขาออกเกาะไฟมาก็พอสู้ยีน่าได้นะเพราะยีน่ามันออกเกาะใช่ไหมแต่เกาะไฟมันเผาเป็นเวทนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพวกเวเลสอ่าคิวกอนไม่ต้องออกเกาะไฟได้ไม่คุ้มนะแต่ตัวอื่นที่ออกได้ก็ออกมาก็ได้ครับมันสามารถเอามาสู้ยีน่าได้คุ้มเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะที่ยีน่าไม่ชอบนะคือรองเท้ากันซีซีนะครับชิ้นนี้นะครับบังคับนะครับว่าใครเล่น offlane บังคับต้องออกนะไม่ออกนี่คือแบบเหมือนเราไม่กลัวยีน่านะคือเราสามารถโยนยีน่า Solo ได้ง่ายๆถ้าเราไม่มีรองเท้ากันซีซีไม่ว่าเราจะออกรองเท้าคู่ไหนนะว่าจะรองเท้าแว้นรองเท้าเกาะอะไรยีน่าจะได้เปรียบเสมอนะต้องออกรองเท้ากันซีซีเท่านั้นนะครับถึงจะยีน่าจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเวลายีน่ากดท่าสองท่าดันเนี่ยไอ้ร่างมันจะมีร่างลำใช่ไหมร่าง skill ดันของมันเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถดันต่อเนื่องได้เนาะถ้าเราออกเท้ากันซีซีมามันก็นั่นแหละมันก็จะดันไม่ไปนะครับดันแล้วก็หลุดแล้วก็หลุดก็เดินหนีได้เดิน kite ต่อได้อะไรอย่างงี้นะครับประมาณนี้นะครับก็โดยส่วนตัวนะครับอ่ายีน่าเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง meta ระดับหนึ่งนะจากที่ดูก็คือมันแทบไม่แพ้อะไรเลยนะครับก็คือไม่แพ้อะไรเลยนะครับคือแพ้แค่ฟอร์เรนกับโอเมนซึ่งโอเมนเนี่ยก็ถ้าเกิดเขาพลิกที่หลังมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายมากเพราะมันก็แพ้แค่นิดเดียวแพ้แค่แต้มเดียวอะไรอย่างงี้ถ้าเล่นดีกว่ามันก็ยังมีหลักการในการเล่นของยีน่านะเพราะยีน่าเนี่ยมันสามารถเล่นแบบเคลียร์ wave แล้วก็ไม่ต้องสู้ได้นะครับมันเป็นหลักการในการเล่นอย่างนั้นนะเพราะว่า อ่ามันมี skill เคลียร์ wave ที่แทบว่าจะดีสุดในดีสุดในทั้งหมดนี้แหละ skill มันนะฮะเพราะงั้นมันก็เลยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ไม่แพ้ใครเลยก็ได้นะครับก็เป็นตัวที่แนะนำว่า first pick ได้นะตัวในยีน่านะครับ first pick ได้เลือกก่อนได้ไม่มีใครว่านะมันเป็นตัวที่เก่งมากนะครับใน meta เนาะถึงแม้ว่าจะมีตัวแพ้อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยโดนแก้ง่ายนะครับสำหรับยีน่าเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับครับตัวต่อมาครับเรามาดูที่โอเมนครับโอเมนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เอ่อเรียกมีความสามารถในการดวลสูงมากนะครับ kill potential มันเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วคือจับได้ล่ามได้ชนะหมดนะครับอ่ะแค่นี้พอนะจำง่ายๆนะครับก็ตัวที่มันได้เปรียบเนี่ยมันก็จะมีมันจะได้เปรียบพวกเอ่อยีน่านะครับมันได้เปรียบลิกเตอร์อะไรอย่างงี้นะครับตัวที่มันแพ้อยู่อย่างเดียวนะครับก็คือตัวของฟอเรนติโนเนาะคือจริงๆมันอาจจะไม่ได้แพ้เยอะถึงเจ็ดหรอกแต่ดอยคิดไว้ว่ามันเป็นการสู้แบบตรงๆนะมันมันไม่มีท่าอื่นนะโอเมนมันไม่มีแบบความพริ้วหลบดอกอะไรไม่มีนะมันมีแค่อึดอย่างเดียวซึ่งฟอร์เรนมันชอบอะไรอย่างเงี้ยตัวช้าๆเป้านิ่งๆอย่างเงี้ยฟอร์เรนมันชอบเพราะงั้นก็ไม่ค่อยแนะนำให้กดอ่าโอเมนไปสู้เท่าไหร่ถ้าเจอฟอร์เรนช่ำๆมันอาจจะลามเราจนตายได้นะถึงแม้ว่าจะอึดนะตามนะครับแต่ว่าถ้าให้ไปสู้กับพวกลิกเตอร์ยีน่าอย่างเงี้ยตัวพวกนี้มันเป็นตัวเข้าเป็นจังหวะนะครับมี skill burst อะไรเงี้ยซึ่งโอเมนมันชอบมากแล้วมันเป็นตัวที่ดวลหนึ่งหนึ่งได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าถ้าว่าตามหลักการแล้วเนี่ยสำหรับโอเมนเนี่ยมันเป็นฮีโร่เล่นตามทีมด้วยถ้าทีมเราป่ามา gank บ่อยแล้วหรือเราเล่นกับป่าอย่างเงี้ยเราสามารถเล่นโอเมนเอาไปเจอตัวมีปัญหาหลายๆตัวเอาไปเจอฟอร์เรนก็ได้นะถ้าเราเล่นแบบไม่สู้เลยนะเวลาเจอฟอร์เรนนี่คือแนะนำให้ไม่สู้เลยแล้วรอจังหวะเวลสี่ก็ล่ามแล้วให้เพื่อนมาฆ่าเอาอะไรประมาณนี้อย่างไงอย่างเดียวเท่านั้นนะถ้าเกิดเราเดินเข้าไปสู้เขาตรงๆอาจจะโดนลำจนเลือดหมดหลอดก็ได้นะเพราะงั้นไม่คุ้มนะครับหลักการการสู้ตัวที่เสียเปรียบก็คือแค่รอจังหวะนะครับก็หนึ่งมาลากให้ได้ล่ามให้ได้ก็พอแล้วนะครับหรือใช้ skill สองให้ถูกจังหวะเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเล่นโอเมนได้ดีมากขึ้นแล้วนะครับหลักการง่ายๆนะเออเวลาเจอกับเวเลสกับคิวกอมมันก็แล้วแต่ skill play นะมันตัวมันค่อนข้างกลางๆครับแล้วแต่จังหวะเนาะต้นเกมเนี่ยถึงกลางเกมเนี่ยโอเมนจะค่อนข้างแพ้ทางตัวของคิวกอนนิดหน่อยนะแต่พอ late game มามันจะอึดกว่านะครับแล้วก็หาจังหวะล่ามง่ายนะมันอาจจะพอมีวิธีสู้คิวกอนบ้างแต่ก็อยู่ที่ skill play อยู่ดีนะว่าใครกดใครได้มากกว่า late game เหมือนจะเห็นผลกันนะครับส่วนถ้าใครนึกไม่ออกนะครับอยากเอาตัวนอก meta มาก็จะมีล็อกซี่นะครับแก้ทางได้ดีนะจริงๆล็อกซี่เนี่ยแก้ทางฟอร์เรนได้ด้วยนะอันนี้วาน้อยบอกมาแต่ดอยไม่ได้ใส่ไว้นะเพราะไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับเรามาดูที่ริกเตอร์ครับริกเตอร์เนี่ยเป็นเอ่อ fighter ผสม tank เนาะ fighter ผสมแทงนะสมัยนี้มันเป็นตัวที่ออกไอเทมแทงบ่อยนะมี damage นิดหน่อยแต่ว่าถือว่าล้วงแนวหลังได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็เป็นฮีโร่ประเภทที่คล้ายๆยีน่านะคือไม่ค่อยแพ้อะไรเยอะนะครับไม่ค่อยแพ้อะไรเยอะนะฮะแล้วก็ มี skill ในการเคลียร์ wave ที่สูงมากเหมือนกันเหมือนคล้ายๆยีน่าเลยนะครับอ่าเพราะงั้นตัวมันนะครับวิธีการเล่นเวลาเจอตัวเสียเปรียบก็คือเคลียร์แค่ wave แล้วก็ดักอย่างเดียวนะครับก็คือเน้นเน้นงัดสองทีครับถ้างัดสองทีได้ก็คือได้เปรียบแล้ว ยิ่งให้งัดสองทีได้ได้ ulti อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ครึ่งหลอดนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะแพ้ฟอร์เรนนะคือมันมันเสียเปรียบฟอร์เรนก็จริงแต่เฮ้ยคนเล่นมันแบบดักสวยกว่าช่ำกว่ามันก็งัดฟอร์เรนสองทีมันก็จุกเหมือนกันนะครับอะไรอย่างงี้สำหรับสู้กับโอเมนมันก็ไม่ได้แบบเออมันโดนเคี่ยนก็จริงแต่ว่ามันก็มีวิธีสู้ในแบบของมันก็คือเน้นเคลียร์ wave นะครับเน้นสู้เมื่อเมื่อมั่นใจคือได้งัดก่อนได้งัดฟรีอะไรอย่างงี้นะครับก็มันก็จะได้เปรียบได้เหมือนกันนะครับแต่กับคิวกอสเนี่ยอาจจะยากหน่อยตรงที่คิวกอสเนี่ยมัน ถ้า late game ไปลิกเตอร์มันฆ่าคิวกอสไม่ได้นะคือแทบแทบเรียกว่าจะฆ่าไม่ได้แหละเพราะว่ามัน heal แรงมันกันซีซีนะลิกเตอร์ไม่ได้มีอะไรไปฆ่าเนาะเพราะงั้นถ้าจะกดคิวกอสได้นะให้กดต้นเกมให้เยอะนะครับคิวกอสจะไม่ค่อยเกิดนะฮะแต่สำหรับตัวอื่นเนี่ยมันมีวิธีสู้ในแบบของมันเนี่ยก็คือเน้นเน้นดักนะครับสำหรับลิกเตอร์เนี่ยขอแค่สองงัดนะงัดสองงัดสวยๆเนี่ยแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวมันกดดันได้ดีนะครับแต่ว่านั่นแหละมันต้องอาศัยพึ่ง skill play ค่อนข้างเยอะนะเพราะงั้นถ้าใครจะเล่นลิกเตอร์ก็ค่อนข้างช่ำนิดนึงงัดสวยๆนะครับดักดีๆนะครับเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าใกล้เคียงกับยีน่าเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะแพ้พวกตัวแบบ fighter ดวนๆก็จริงแต่ว่าถ้ามันเราเล่นดีๆเนี่ยมันสามารถเป็นตัวหนึ่งที่เติมเกมได้ดีระดับหนึ่งนะจากดาบน้ำที่วิ่งไวๆเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เติมเกมได้ดีมากๆนะแบบวิ่งไป gank วิ่งไปอะไรอย่างนี้อาจจะอาจจะไม่เด่นมากในการดวลเลนนะครับแต่ว่าเก่งมากๆในการเดินไปเติมไฟสำหรับลิกเตอร์เนาะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งนะที่สามารถเอาชนะพวก carry ขาตายหลายๆตัวได้มันสามารถล้วงถึงแนวหลังได้ง่ายมากๆนะดาบน้ำมันทีเดียวนี่คือครึ่ง map นะเพราะงั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่เลือกมาแก้พวก carry ขาตายได้หลายตัวนะแบบเจอแบบยอนเทลอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถหยิบลิกเตอร์มาแก้ได้มันดาบน้ำมันล้วงถึงหลังได้ไม่ยากนะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับเรามาดูที่ตัวของเวเลสกันบ้างจริงๆเวเลสเนี่ยมันเป็นตัวที่แปลกหน่อยนะมันเอาไปยืนกลางได้ด้วยนะครับแต่นี้ดอยพูดในถึงเชิง offlane เนาะมันก็มีคนเอามายืน offlane บ้างนะครับเวเลสเนี่ยเป็นตัวที่แปลกหน่อยนะครับคือแพ้แค่ตัวเดียวนะครับคือฟอร์เรนตัวเดียวจริงๆนะที่แพ้แต่เงื่อนไขในการเล่นเวเลสให้ชนะเนี่ยมันคือต้อง skill โดนทุกนัดนะครับอันนี้คือถ้าเราเรา skill โดนทุกนัดเนี่ยมันสามารถเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดในเลนเลยก็ว่าได้แต่ว่าจริงๆอ่ะตัว offlane หลายๆตัวมันมี skill หลบค่อนข้างเยอะนะเพราะงั้นการ skill ให้โดนทุกนัดน่ะถือเป็นเรื่องยากนะไม่ว่าจะเป็นลิกเตอร์มีเคาน์เตอร์นะครับยีน่ามี skill การซีซีอะไรอย่างงี้โอเมนมีการ damage อะไรคิวกอฟมีกดตัวแข็งได้อะไรเงี้ยเพราะงั้นเวเลสเลยเป็นตัวหนึ่งที่แอบเล่นยากนะใน offlane นะแต่เขาเล่นถนัดเล่นกันในกลางเนาะแต่ว่าถามว่า offlane เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับอยู่ที่เรา skill แม่นแค่ไหนยิ่งเรา skill แม่นมากเราก็ยิ่งได้เปรียบมากเนาะตัวมันไม่มีอะไรมากเลย skill โดนทุกอย่างก็พอนะครับหนึ่งโดนสองโดนปั่นโดนนะครับแค่นั้นก็กดดันอีกฝั่งได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าต้องโดนทั้งหมดนะถ้าเราพลาดยิ่งเราพลาดเยอะเราก็ยิ่งสร้างความกดดันไม่ได้ก็เสียเปรียบไปเองนะครับแต่ที่ว่ามันแพ้ฟอร์เรนเนี่ยเนื่องจากตัวมันไม่ได้มี skill ซีซีอะไรอันตรายมากนะฟอร์เรนมันลำสบายเนาะมันชอบเป้าอะไรอย่างนี้มากเลยนะฮะเพราะงั้นก็ไม่แนะนำให้หยิบมาสู้ฟอร์เรนในตัวนี้แพ้ฟอร์เรนค่อนข้างมากเนาะครับอีกวิธีการแก้ทางหนึ่งสำหรับตัวของเวเลสก็คือตัดเลือดเนาะถามว่าตัดเลือดเนี่ยควรออกตอนไหนนะครับตอนนี้ดอยให้เป็นข้อมูลไว้เลยนะทั้งคิวกอทั้งเวเลสเลยนะครับตัดเลือดเนี่ยมันออกไว้สำหรับตาที่รู้สึกว่าการรีเลือดของตัวตัวนั้นเป็นปัญหามากจนเกินไปนะครับคือบางครั้งเนี่ยถ้าสมมุติแบบทั้งที่มีแค่เวเลสตัวเดียวที่ดูดเลือดได้อย่างเงี้ยการออกตัดเลือดมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้หรือเรามีฮีโร่ประเภทแบบฆ่าแท้งอย่างแล้วอย่างเช่นพวกไฮอาเตะอ่ามีอย่างคิกแนกอยู่แล้วที่มันสามารถล้มตัวพวกนี้ได้แบบไม่ต้องใช้ตัดเลือดก็ก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับคือถ้าเราสามารถฆ่ามันได้ไม่ต้องใช้ตัดเลือดมันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ถ้ามีก็ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นเสมอไปเพราะงั้นถ้าเกิดในทีมอีกฝั่งเนี่ยไม่ได้มีตัวแบบรีเลือดเยอะๆก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับตัดเลือดแต่ว่าสำหรับคิวกอสเนี่ยดอยแนะนำให้ออกก็ดีนะตัวมันค่อนข้างรีเลือดเก่งกว่าพวกเวเลสกับฟอร์เรนนะครับ เวเลสกับฟอร์เรนเนี่ยรีเลือดดีก็จริงแต่มันมันไม่ได้เท่าคิวกอที่มันแบบรีเลือดเป็นหลักอะไรอย่างงี้นะฮะประมาณนี้โอเคครับตัวสุดท้ายครับเรามาพูดถึงตัวของคิวกอสกันบ้างนะฮะคิวกอสเนี่ยมันก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น fighter เกือบจะนอกกระแสแต่ดอยยังให้อยู่ใน meta นะเนื่องจากเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดเล่นดีๆ late game มันก็ยังเป็นตัวแบกได้อยู่นะถึงแม้ว่ามันจะแบบดูดูเดินเกมไม่ได้เท่าคนอื่นนะแต่ว่าใน rank เนี่ยดอยคิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่มันแก้อะไรได้เยอะนะครับแก้อะไรได้เยอะเลยแหละแบบว่า mage ซีซีนะครับตัว damage ตัวไดป้อมอะไรเงี้ยมันกันป้อมเก่งมากมันไดป้อมเก่งด้วยนะครับตีป้อมก็ดีนะครับเรื่องไงมันเป็นตัวตีป้อมที่ดีมันก็เลยเหมาะสำหรับการไต่ rank นั่นแหละนะแล้วก็มันชนะในเลนหลายตัวอยู่นะที่แบบว่า late game มันเนี่ยคือ late game มันชนะแทบทุกตัวเลย ถ้าเกิดเราฟาร์มมาดีๆนะแบบว่าถ้าฟาร์มชนะไอดีเนี่ยมันชนะลิกเตอร์มากนะครับสำหรับยีน่าเนี่ยมันไม่ได้ชนะนะครับไม่ได้แพ้แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันสามารถฟาร์มข้ามช่วงต้นเกมไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับยีน่าเนี่ย late game มาตัวของคิวกอสได้เปรียบมากขึ้นเรื่อยๆนะจากการที่มันอึดขึ้นนะยีน่าจะ คอมโบ เดียวแล้วไม่ค่อยเจ็บมาก มันก็จะกด Lord of Gore ulti ไล่หวดได้สบายๆนะครับสำหรับโอเมน late game อาจจะเสียเปรียบหน่อยแต่ว่าต้นเกมถึงประมาณเวลเจ็ดเวลแปดเนี่ยยังได้เปรียบอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับโอเมนแต่ว่ายิ่ง late มากก็ยิ่งเสียเปรียบเพราะจะโดนมันล่ามง่ายมากขึ้นนะฮะอ่าส่วนเวเลสเนี่ยแพ้แค่ต้นเกมนะครับพอยิ่ง late game จะยิ่งชนะนะเพราะว่าต้นเกมอ่ะ ซี ซี เวเลสน่ารำคาญมากนะครับแต่ว่า late game มาสำหรับคิวกอนเนี่ยคิวกอนได้เปรียบเนาะอ่าซับฟอร์เรนเนี่ยก็อย่างอย่างที่บอกไปนะฟอร์เรนมันมัน damage ดี พี เอส ดีกว่าแล้วก็ดูดเลือดได้เหมือนคิวกอนเพราะงั้นมันเลยได้เปรียบตัวของคิวกอนค่อนข้างมากแต่ก็มีวิธีสู้ในแบบของมันนะก็คือกด skill สอง ulti เคลียร์ wave ไปเรื่อยๆนะครับรอรอเวลาเกิดนะ late game ตัวฟอร์เรนไอยตัวคิวกอนจะพอสู้ฟอร์เรนได้บ้างนะพอสู้ได้นะไม่ได้หมายความว่าได้เปรียบนะครับก็คือพอพอเถียงได้กด ulti ตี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 สู้ไปเรื่อยๆได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้แน่นอนครับไอเทมหลักๆในการแก้คิวกอสคือตัดเลือดนะครับออกมาคิวกอสจะอ่อนลงเยอะมากนะมันเป็นตัวหนึ่งที่คล้ายๆพวกลิโป้คือมันรีเลือดแรงมากครับแล้วก็รีเลือดคือเก่งเพราะรีเลือดเลยก็ว่าได้เพราะงั้นวิธีการตัดแขนตัดขามันก็คือก็ออกตัดเลือดนะครับชิ้นเดียวคืออยู่สำหรับตัวนี้นะครับประมาณนี้ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับตารางในวันนี้เนาะก็เป็นอันนี้เป็นตารางแรกที่ดอยเพิ่งทำขึ้นมาเกี่ยวกับแนวทางการแก้ทางอะไรพวกนี้เนาะก็ที่ดอยไม่ได้ให้ตัวไหนชนะตัวไหนแบบขาดๆเลยเนื่องจากมันมีเรื่องของ skill play เข้ามาเกี่ยวเนาะดอยไม่สามารถบอกได้ว่าเออฟอร์เรนเนี่ยมันชนะทุกตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดนะเพราะงั้นมันก็ยังมีเรื่องของ skill play เป็นช่องว่างนะดอยก็เลยให้แบบว่าฟอร์เรนได้เปรียบมากกว่าก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าฟอร์เรนจะชนะทุกตัวเสมอนะครับบางครั้งเราจะโดนแบบโอเมนชนะฟอร์เรนก็ได้ถ้าได้ skill play เขามากพอหรือว่าเขาเล่นได้ถูกจังหวะมากพออะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นมันเป็นแค่เรื่องของความได้เปรียบของฮีโร่นะมันไม่ได้เรื่องของการเล่นนะครับคือฮีโร่ได้เปรียบไม่ได้หมายความว่าชนะทางเสมอนะเพราะงั้น skill play counter ไม่เต็มเช่นเคยนะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะครับไม่มากก็น้อยในการเลือกตัวมาแก้ทางพวกฮีโร่ใน offlane เนาะหรือว่าตำแหน่งอื่นๆอะไรอย่างงี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้นะหรือว่าเพื่อนๆมีตัวอื่นที่สามารถแก้ทางฮีโร่เหล่านี้ได้ดีก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวดอยไล่อ่านนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแนวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับและสุดท้ายนะถ้ามีอะไรสงสัยนะก็สามารถมาถามกันใน stream ได้นะ Doyser Live นะครับใน Twitch นะครับวันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ